ดูของอาจารย์เข้าเต็มๆนะครับอาจารย์ช่วยหน่อยเลข
ครับ นั่นนะ
อันนี้ออกไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่า
ให้ดูเฉ
ให้ดูเฉยๆนะครับเป็นแนว
ยๆก็วิ่ง6วิ่ง5งวดที่แล้วก็เต็มๆก็เลยมาจับ6เห็นว่าที่ว่านิมิตนั่นน่ะนิมิตว่าเลข4โอ้มันลอยเต็มไปหมด
ครับ นั่นมีแต่เลข4ลอยเต็ม
มีแต่เลข4ก็เลยมาจับ6ใส่
ในคลิป จับผูกใส่
แต่อาจารย์ลืมซื้อเลยว่ะ
ลืมซื้อครับวันออกไม่มี ไปจำลองอีกใบหนึ่ง ทีแรกเขียนว่าจะส่งไปนั่นน่ะพอดีไปจำลองเอาลืมหาง
แต่อาจารย์ยังถูกอยู่
ครับถูก 2ตัว
ถูก
โอ้
648แล้วก็64ตัดให้ล่าง
ครับ
นะคะ
ตัดเป็น2ตัวก็คือ64กับ 73เข้า
ค่ะเข้าเต็มๆนะคะ
ครับ
ครับวันนี้มาตามต่องวดเลย
ครับตามต่อเป็นเลขคำนวณ
เลขคำนวณไปก่อนเพราะว่าเลข
ครับเลขคำนวณแต่ เลข นั่งทำไงเลขฝันเลขนิมิตก็รอ
นั่งสมาธิเราเอาเนาะ
ครับรอทีเดียวเลยรอวันคำนวณนู่นนะไปที่เดิม
ที่อาจารย์บอกว่า644เนี่ยคือมีผู้หญิงเขียนให้เนาะ
มีผู้หญิง
โอ้เขียนให้แม่นมากเลย
ก็คนเดิมเนี่ยแหละคนที่เขียนให้02กับ32เนี่ยนะ
จ้ะ
คนเดิม
อ๋อ
ครับเขาตามมาเขียนให้ที่บ้าน
ที่อาจารย์บอกว่า 644
วันที่ไปรับพี่สาวมาจาก
ค่ะ
มาเขียนให้
บอกให้เอา9เนี่ยอาจจะเป็น 6เป็น6เลยเอา6
เป็น6
4 8 8 4 6ไปอย่างนี้ มี6ครับมี6มี5แค่นั้นแหละครับ
ค่ะแล้วก็ตัดให้สองตัวล่าง 64
ครับ 5 6 4ธรรมดา ที่ว่าผมว่าล่างเนี่ยหมายถึงว่าเขียนข้างล่าง
อ๋อ
เขียนข้างล่างเลยบอกผิดไปเลยตามเลย
อ๋อใช่ไหมคะ อ๋อบอก
เขียนข้างล่างเขียนข้างล่างตัวที่เขียนให้เนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะแล้วไอ้ที่ผิดก็คือ644เต็ม
ครับ
ครับนั่นนะ6
ๆโอ
4 4
้ จ้ะ
เดี๋ยวอาจารย์เลขได้เลขอาจารย์เลขต่อไปก็มาโชว์เลขอาจารย์เลข คำนวณให้อาจารย์ที่จะให้
คำนวณได้คำนวณครับเลขคำนวณ
คำนวณให้ต่องวดนะคะ
ครับต่องวดครับ
เลขออกปุ๊บได้เลยคำนวณไม่ต้องรอ
ครับได้เลยครับได้เลยอันนี้วันที่เท่าไหร่งวดหน้าเนี่ย
หนึ่ง
วันหน้า1 พฤศจิกา
พอยอบอกแต่ 66ในงวดก่อนก็เขียนให้จังเนี่ยออก
จ้ะ จ้ะ
อันนี้
66นี่เป็นเลขคำนวณนะ
ค่ะ
ครับก็จะดู7 9 8 0 1ครับ ผมจะมาจับคู่ให้นะอันนี้เป็นคร่าวๆ
ครับ ใครจะจำนอกอาจารย์ก็ได้เด้อเพราะเลขหลักมีแล้ว
ครับ
ผมเบิ้ลมาอีกแล้วบอกอาจารย์
ฮะ
ไม่มีเพื่อนที่ไหน
โอ้
ไม่มีแล้วครับเบิร์ด ครับจะมาจับคร่าวๆให้ครับจับคร่าวๆให้ อันนี้เป็นตัวมาครับนี่เป็นตัวที่จะผ่านครับเป็นตัวจะผ่าน ถ้าเลขวิ่งก็คือเขาก็จะชอบตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับตัวที่จะมา ครับที่ตัวที่จะมาก็มาจับมาเสริมก็ใส่1เข้าไปครับ นี่ครับ
179อ่ะ
ครับผม
อาจารย์
อันนี้เป็นเลข
อันนี้สูต
โชว์เลย
ครับสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณ
รนี้เคยประกวด
ครับ
ชนะ
ครับเนี่ยนะก็เหมือนที่แล้วจะให้658ไปเนี่ยนะ
อ๋อ
678เนี่ยนะเลขชุดเดียวกันครับเลขคำนวณคือเลขนี้มันต้องผ่านครับต้องผ่านแล้วงวดนี้ต้องผ่านทุกอาจารย์เนี่ยถ้าไม่มีในนี้ก็ <laughs> ต้องมีในนี้ครับตัวอาจารย์ที่ให้เนี่ยต้องมีงวดนี้
ต้องมีงวดนี้ต้องมี
ครับ
779801
ครับใช่ครับ
ค่ะและอาจารย์จับให้3 ตัวก็คือ179กับ 180
นั่นนะ ครับ ครับ ครับเนี่ยเลขที่จับงวดนี้2ตัวแต่ก็รอเลขนิมิต
ค่ะ
อย่าเพิ่งซื้อครับถ้าเลขนิมิตไม่เข้าตัวนี้ไม่ต้องซื้อเรามาเปลี่ยนใหม่
ค่ะ อืม
แต่เลขมันมีเลยแหละเลขในนี้ต้องออกแน่นอน
ค่ะ
ถ้าไม่2ตัวก็3ตัวหรือ1ตัว ทีนี้ถ้าเลขนิมิตเลขปันไม่เข้า3ตัวนี้ก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนมาจับหลักใหม่
ค่ะ
จับดังใหม่
จับเอาเลขนิมิตมาผสม
จ้ะ
ครับเอาเลขทำนั่งขอปู่ขอเจ้าที่เจ้าทาง บางทีก็มาบอกว่าตัวนี้ไม่ออกให้จับหลักใหม่เราก็มาจับหลักใหม่ครับจับหลักใหม่อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆเป็นแนวทางที่ดึงหลักสูตร
ค่ะ
เข้ามาครับ
ก็ต้องรอโค้งสุดท้ายอาจารย์จะไปให้ปูเยี่ยมให้อีก
ครับครับรอให้
รอให้ผู้หญิง
มาเขียนให้ครับให้คนเดิมมาเขียนให้
คนเดิมมาเขียนให้อีก
รอคนเดิมมาเขียน
จะตามอาจารย์ตลอดไหมคนที่ว่าเนี่ยก็เป็นอะไรเป็น
สองงวดเนี่ย
สองงวดแล้วงวด
ครับก็เจ้าที่เจ้าทางสงสัยจะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เลยนะ
อ๋อเป็น
เป็นอะไรเรียกว่าผู้จัดหาไอ้
นางฟ้าเป็น บริวารหลวงปู่บ่
บริวาร
แก่ไหมคะอาจารย์
ก็ไม่แก่เท่าไหร่ไม่แก่ดูถ้าลักษณะของคนเราก็อยู่ประมาณสัก50
เท พธิดา
กว่า
อืม
ครับ50
จะเป็นจะผีก็ไม่ใช่ไหมอาจารย์หรือไม่ใช่เป็นเทพไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ จะคนเดียวกันกับที่ช่วงที่หลวงปู่สวงให้มาเฝ้าสายเปลใจหมด ช่วงนั้นเนี่ย นั่นนะคนนั้นน่ะพอมาเฝ้าสายเปลจนหายดีก็หลวงปู่ส่งให้มาเฝ้า
อ๋อ
อืม
สายเปลมาดูรักษาพอ 2-3 อาทิตย์เขาก็กลับไปนั่นแหละคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
ครับคนเดียวกันที่หลวงปู่ส่งมานี่ก็เหมือนกันครับส่งมาเหมือนกัน
ส่งมาบอกเลขนี้
ครับ แต่เมื่อคืนกับนิมิตอยู่แต่นิมิตไม่ใช่เลขนะ
ครับ
นิมิตว่า เขาโบกมืออย่างนี้เขาก็เลยเอามือล้วงเข้าไปใน รถที่ผมขับมานี่แหละ
ครับ
ครับขับมาก็ล้วงไปว่าเขาโบกมืออย่างนี้ไอ้เราก็ไม่เป็นไรว่าอย่างนี้ เมื่อคืนนะเมื่อคืนแต่ไม่เห็นเลขนะ
ทะเบียนรถจานเกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
ทะเบียนรถอาจารย์แล้ว
เอ๊ะทะเบียนรถอะไรเนาะเลยเนาะ
936
5936
5936เลย
ค่ะ
จานลองเขียนไว้ข้างหลังเผื่อเป็น
59
ถูกวันนี้ใครจะไปรู้เนาะ
อ๋อ
เลขประจำวันเนี่ย
5906ก็ครับ
5936
5936อันนี้ทะเบียนรถเฉยๆครับ
นี่เป็น
โอ้ยจำแม่นมากเลย
ทะเบียนรถเด้อนะครับเป็นทะเบียน
ครับ
ทะเบียนของอาจารย์
รถเฉยๆนะครับ
5936เนี่ยทะเบียนรถอันนี้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้อาจารย์ก็ขับรถได้แล้วก็ไปไหนได้
ทะเบียนรถ ครับอันนี้ก็ ไปซื้อลอตเตอรี่เอาครับ นั่นแหละ
เพื่อสุด
สี่ตัวนะอาจารย์เนาะ
ครับนั่นแหละก็
อันนี้ทะเบียนรถ 5936
ครับ รอสรุปครับรอสรุปอย่างเดียวครับ
936
ค่ะ
อันนั้นแน่นอนสรุปนะมันจะได้น้อยหาง
ทะเบียนรถ
ค่ะ
อันนี้คือฝัน
ครับอันนี้เลขฝันว่าเขาไปล้วงในรถนะหน้าครับล้วงไปก็โบกมืออย่างนี้โบกมือใส่
ลงในรถ ปกติไปลงในไฮเอาเลขอันนี้ไปลงในรถนะก็เลย
ครับในรถ
เอาทะเบียนรถไปก่อน
ทะเบียนรถอันนี้
นะครับ
ทะเบียนรถที่ขับมาครับนั่นแหละ กลับไปพิจารณาดู
รถก็ข้างหลังก็มีรูปหลวงปู่สวงด้วยนะคะ
ครับ มีครับมีรูปหลวงปู่สวงอยู่นะ
เสื้อใส่ก็มีหลวงปู่สวงแล้วเนี่ย
ครับไปกับปู่สวง
ใส่ทั้งอาจารย์ทั้งแม่ด้วย
อ๋อ
ครับ
ใส่
สายหลวงปู่สวง
ไปไหนจะใส่หลวงปู่สวงอย่างเดียว
รู้เลยนะคะว่าเดินตามรอยหลวงปู่สวงนะคะ
ครับดูเลย ครับ นั่นแหละ ไปทุกที่นะครับ
พอดีไม่ได้ว่าจะตามไปที่บ้านพอดีอาจารย์มาที่
มาที่
สถานที่หลวงปู่สวงเหมือนเดิมมากระท่อมหลวงปู่เลยนี่
ครับครับ ก็ถ้ำท่านก็อยู่ด้านบนนะมั้งสมัยก่อนเคยมาอยู่ครับถ้ำนี้เคยมา แต่ก็จำไม่ได้แล้วเพราะนานแล้วก็เดินลัดไปนู่นไปบ้านรนไปนู่น ครับสมัยก่อนลัดปานตะเข็บชายแดนนะครับสมัย
ค่ะ
รู้ระเบิดเยอะแต่ก่อนครับแถวนี้ระเบิดเยอะทุกวันนี้ก็ยังอยู่มั้งผม
ครับ
ยิงกันตุ้มตามตุ้มตามอยู่ ครับ
ค่ะ
พนมจันทรา
ครับนี่นะก็ ต้องผ่านนะเพลงนี้ผ่านแน่นอน 100% ครับ
ผาแน่นอนอ๋อ
100% เลย
อันนี้เป็นบนหรือล่างกันเนี่ยตัวนี้
อาจจะเป็นบนอย่างเดียวนะผมจะทำสูตรบนนะแต่บางทีมันก็มาล่างก็มี
เป็น บนอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นบน
ครับทำบนอย่างเดียว
สูตรบนอ่ะ
ครับทำบนอย่างเดียวแต่ตัวเก่งผมก็นี่เนี่ยตัวนี้แหละยืนเนี่ยนะ ในสูตรมันนะ นั่นนะ7 กับ 8ตัวสุดตัวยืนแล้วก็ตัวรองมันก็คือ0 กับ 1 ครับนั่นนะตัวรองมัน
0 กับ 1 อ๋อ
ครับแต่ถึงเอามาประกบ ใส่เอาครับนั่นแหละ
ค่ะ
ได้ก่อนใครเลยครับอ่ะ
นี่ก็คือสูตรคำนวณเนาะของอาจารย์นะคะ
ครับ ครับสูตรคำนวณเลขสมาธิอย่าง
ค่ะ
เลขสมาธิ
เลขออกปุ๊บคำนวณได้ปั๊บเลยนะคะ
ได้เลยครับได้